Discord นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับในการใช้สื่อสารกับผู้คนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลายลักษณ์อักษรหรือว่าผ่านทางเสียงครับ จะสื่อสารผ่านทางห้องแชทที่ผู้ใช้ได้สร้างขึ้นครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ Discord จะเป็นที่นิยมใช้สำหรับพูดคุยกันในวงการวิดีโอเกมครับผม โดยการประยุกต์นะครับ อาจจะเป็นการพูดคุยระหว่างเล่นเกม หรือแชร์หน้าจอวิดีโอเกมที่ตนเองกำลังเล่นอยู่ให้ผู้อื่นสามารถรับชมได้ในเวลาเดียวกัน หรืออาจจะเป็นการพูดคุยเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันนะครับ หรือจะเป็นการส่งลิงก์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งส่งไฟล์งานต่างๆ ต่อให้ผู้อื่นนะครับผม
ยังครับ
ไม่มีค่ะ
อืมอยู่จังหวัดอะไรหรอ
มันมันต้องถามจังหวัดด้วยเหรอคะ
ใช่ครับกันแบบกลัวแบบเอาดิสดิสแฟนมาสอบอะไรอย่างนี้
ครับเมื่อเปรียบเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เปรียบเทียบกับขอยกตัวอย่างแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผม Discord จะมีความสามารถในการแชร์หน้าจอวิดีโอเกมได้มีคุณภาพที่ชัดกว่าครับ มีเสียงที่ดีกว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ อ่าและมีความเสถียรในการใช้เสียงในการสื่อสารมากกว่าครับผม เนื่องจากผู้ใช้ Discord ส่วนใหญ่นะครับ
พี่เมียนติแล้วพี่เมียนติ
จะใช้เสียงในการสื่อสารกันในตอนเล่นเกมครับผม
จ้า ใจเย็นเลย
จึงทำให้คุณภาพเสียงต้องไวครับ
อุ้ยพลาดเลยกู
ต้องเรียลไทม์ และต้องมีคุณภาพเสียงที่ดีครับ
บตากัน บตากันเธอ
โดยปัจจุบันนะครับ Discord สามารถใช้ได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน หรือทั้ง iPad โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ใช้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS Android หรือ Windows แล้วครับผม โดยปัจจุบันนะครับ Discord มีผู้ใช้ที่ลงทะเบียนนะครับ ปัจจุบันอย่างน้อยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับผม โอ้เยอะมากๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ